บอกใช้หมดนะ เอาไม่อยู่แล้ว ไง บินมา เราอย่ากลางปีกเดี๋ยวโถ
บินอยู่เลยไม่เอียงเลย
ขอประกาศนะครับเรือซ้อมนะครับขอความกรุณานะครับใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับ เรือซ้อมนะครับเรือซ้อมนะครับ ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับ จะแข่งจริงหรือว่าจะซ้อมนะครับเราต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับ เราเป็นห่วงทุกท่านนะครับ อย่างน้อยนะครับท่านก็ลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับไม่จมน้ำนะครับ แฟนผมยังเป็นข่าวอยู่เลยนะครับตอนนี้ยังไม่จบนะครับตกน้ำไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับเสื้อชูชีพนะครับต้องใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นสนามไม่ว่าจะเป็นการซ้อมนะครับนะครับหรือว่าการแข่งจริงนะครับ
อ้าวโน่นฟันต้นไม้แล้ว บัง
ไม่เหมือน กรรมการเห็นว่าไล่ออกก่อนวิ่งไป วิ่งเลยวิ่งไปอย่างว่า
เรือซ้อมต่อก่อนนะครับ เรือธงมาแล้วนะครับ เอาเรือธงมาแล้วนะครับ สนามพร้อมแล้วนะครับ เราไม่ซ้อมแล้วนะครับ คู่แรกนะครับสำหรับรุ่น ห้าเค หัวยี่สิบนะครับ พร้อมน้ำแข็งซิ่งหนึ่งนะครับอยู่แดงนะครับเจอกับ เอ เอ็ม อะไรแต่งหนึ่งอยู่น้ำเงินนะครับพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ นี้นะครับรุ่นหัวยี่สิบนะครับพร้อมน้ำแข็งซิ่งหนึ่งนะครับอยู่แดง
แล้วตอนลำพูตัวไม่ไปไหนตัว ขึ้นมาก็ติด
เจอกับ เอ เอ็ม อะไรแต่งหนึ่งอยู่น้ำเงินนะครับ ติดเข้าแล้วครับ ออกมาแล้วนะครับแดงนำมาก่อนเลยนะครับน้ำเงินตามมานะครับ
เฮ้ยแผลมาเลย
แดงนำมาก่อนเลยนะครับ เป็นนั้นว่า อะไรเข้าครับชูธงเลยครับ
ไม่แน่ เรือมันไล่ขึ้นมาแล้ว ไม่พังก็โดน
อะไรเข้าครับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นนิ่ง
กรรมการครับ ไม่เห็นธงเลย น้ำเงินนะครับโอเค เป็นนั้นว่า เอ เอ็ม อะไรแต่งหนึ่งนะครับเข้าไปนะครับสำหรับคู่แรกนะครับต่อไปคู่ที่สองนะครับ ก๊อตกัญญาบายบีบีคาแคร์สองนะครับอยู่แดงนะครับเจอกับมาลัยทองสองนะครับอยู่น้ำเงินนะครับ